สวัสดีครับ DIY อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราพามาดูชุดอุปกรณ์ทำรถ3ล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบโซ่นะครับ ก็จะมีสเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีดิสเบรกมีปั๊มล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเต็มครบชุดเลยนะครับ ก็จะมีขายึดหัวบอลด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวบอล2นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มเบรกด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็สายเบรกนะครับ สายเบรกตัวนี้สีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นโซ่นะครับ 428 40 ฟัน สเตอร์ 40 ฟันนะครับ มีตัวดันโซ่ให้ด้วยนะครับ ตัวแป้นล้อนะครับ จะเป็นแป้นล้อ4รู110นะครับ ซึ่งสามารถใส่กับล้อ ATV นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อ ATV นะครับ4รู110นะครับ เป็นดอกบั้งนะครับ ล้อใหญ่นะครับ เอาไว้เวลาที่ขับเข้าไปในสวนนะครับ เพลาตัวนี้จะเป็นเพลาที่มันหมุนพร้อมกัน2ล้อนะครับ การหมุน2ล้อเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการตะกุยนะครับ ที่จะตะกุยไปข้างหน้าได้ดีกว่านะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยวนะครับ จะเลี้ยวได้ยากนะครับ เพราะว่าล้อสองข้างเนี่ยก็คือมันจะหมุนพร้อมกัน แต่ว่ามันไม่ได้ยากมากถึงขนาดที่แบบว่าเราไม่สามารถเลี้ยวได้นะครับ ก็คือหลักการมันจะเหมือนกับรถ ATV ทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนยังไม่ชินนะครับ เราก็จะต้องหัดขับไปหรือว่าฝึกให้ชินหรือชำนาญก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะดีในเรื่องของการใช้ในสวนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจัดไปเต็มระบบนะครับ ก็คือครบทั้งชุดเลย เอาไปติดตั้งกับพวกรถมอเตอร์ไซค์เวฟสแมัชสปาร์คนะครับ เป็นรถโซ่นะครับ 125 ซีซีเนี่ยกำลังเครื่องก็จะดีนะครับ 110 125 เนี่ยได้นะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ